สวัสดีท่านผู้ชมรายการญาณทัสนะทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสิ่งที่จะต้องมากราบขออภัยท่านผู้ชม ก็คือว่าเมื่อครั้งก่อน ผมยกถึงสิ่งที่เป็นคำสอนในพุทธศาสนาพลาดไปนิดหน่อยครับ ก็คือ ลัทธิมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งผมใช้คำว่าข้อแรก เป็นกรรมวาทะ ความจริงผิดครับ ต้องเป็นปุพเพกตวาทะ ซึ่งเป็นคำพูดที่เกี่ยวกับคำก็บุพเพสันนิวาสสองคำก็บุพเพสันนิวาส แล้วข้อที่สองผมพูดสั้นไปหน่อย ความจริงคือลัทธิที่เกี่ยวกับอิศวรนิรมิตวาทะ ก็คือ คำพูดที่ยืนยันว่าการกระทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับพระอิศวร ผู้เป็นเจ้าฟ้า และข้อที่สามถูกต้องนะครับเป็นอเหตุวาทะอันนี้ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าจำพลาดแต่ว่าโดยนัยยะแล้วมันก็ มีเหตุผลอยู่ครับ วันนี้ผมกับอาจารย์หมอปุณณวัฒน์ก็จะมาทบทวน ด้วยเรื่องของปุพเพกตวาทะ ที่มีเหตุมีผลครับ แต่ว่าข้อแรกที่ว่านั้นเป็น มิจฉาทิฏฐิ แต่เราในที่นี้เราจะเอาปุพเพกตวาทะเนี่ย ให้สมเหตุสมผลเพื่อจะได้ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิครับ สวัสดีอาจารย์หมอครับ
ครับสวัสดีครับจันทวัฒน์
ก็ สี่เท้ายังรู้พลาดนะครับ
ครับ
นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
ครับ
แล้วผม
แต่ความหมายคงเดิมนะครับ
ครับผมไม่ได้เป็นนักปราชญ์
ความหมายยังคงเดิม ครับ
แล้วก็มีแค่สองเท้า
ขอครับ
นะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้อดไม่ได้อีกครับ พอมาแก้ตัวแล้ว ก็ยังอดไม่ได้ว่า เรื่องปุพเพกตวาทะหรือเรื่องของบุพเพสันนิวาส
ครับ
ถ้าเราพูดให้สมเหตุสมผล นะครับ แล้วไม่ได้งมงาย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ยืนยันว่าชีวิตของคน ต้องเป็น เรื่องของบุพเพหรือเรื่องของ
กรรมกรรมเก่า
อดีต กรรมเก่า
ครับ
แต่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่
ครับ
มันเป็นสัดส่วน ที่ผสมผสานกันอาจารย์หมอคิดไงครับ
ครับ ครับก็อย่างที่เราคุยคุยกันเมื่อตอนที่แล้วนะครับว่า
ครับ
เอ่อสิ่งที่เกิดกันในชีวิตเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็มีทั้งเรื่องวิบากกรรมหรือกรรมเก่า
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของกรรมใหม่หรือพฤติกรรมนะครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งต่างๆทั้งสองอย่างเนี่ยจะต้องมาผสมผสานกันนะครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าส่วนไหนจะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อกรรมในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจะส่งผลได้เนี่ย คนเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะครับอาจารย์ธวัชก็ปล่อยไปตามกรรมเก่าอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็จัดการเอง
ครับ
นะครับแต่เป็นจริงความจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
นั่นก็ผิด
นั่นก็ผิดนะครับก็คือหมายความว่าอันนี้เห็นชัดในการพวกที่ชอบดูดวง
ครับ ครับ
นะครับนะครับดูดวงว่าโอ้จะร่ำรวยจะไม่อะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ว่านอนอยู่กับบ้านเฉยๆนะครับไอ้เอ่อ พวกหมอดูหรือว่านักพยากรณ์ลืมบอกไปว่า ดวงมันเปิดหมายความว่าจะมีโอกาสร่ำรวยได้แต่วงเล็บถ้าทำงาน
ครับ
นะครับลืมคำว่าถ้าทำงานไปนะครับ
ครับ
แต่ไอ้เราฟังแล้วก็นึกว่าแหมมันกรรมเก่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนอนดีกว่านอนตีพุงเดี๋ยวก็รวยเอง
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วพอกรรมกรรมปัจจุบันไม่ไปสนับสนุนไม่ไปเอื้อนะครับสิ่งต่างๆที่ควรจะเกิดก็ไม่เกิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของกรรมเก่ากรรมปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องผสมผสานกัน
ครับ
นะครับจะเอาแต่เหตุใดเหตุหนึ่งไม่ได้ แม้กระทั่งว่าเราย้อนกลับไปอีกทีสมมุติว่าเรา ทำมาหากินกันเต็มที่เลยอาบเหงื่อต่างน้ำทำตั้งแต่เช้ายันดึก
ครับ
นะครับทำแต่เช้าดึกทุกวันเงิน
เอาเป็นเอาตายกันว่างั้นเถอะครับ
เอาเป็นเอาตายเลยนะครับนะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่รวยสักที
ครับ
นะครับนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของวิบากกรรมเก่า มันมาตัดรอนนะครับมันไปบังนู่นบังนี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่เราพูดถึงสุดโต่งทั้งสองด้าน
ครับ
นะครับแต่ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องผสมผสานกัน
ครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มันจึงยาก การใช้ชีวิตที่เราจะต้องระวัง
ครับ
ทั้งอดีตชาติก็คือชาติเก่า
ครับ วิบากกรรม
วิบากกรรม
ครับ
แล้วก็ต้อง พิจารณาปัจจุบันชาติคือชาติใหม่
ครับ
มันทำให้เข้ากับที่เขาเรียกว่าห่วงหน้าพะวงหลัง
ครับ
ตอนนี้ทำยังไงล่ะครับ คนที่ห่วงหน้าพะวงหลังเนี่ย ถ้าขาดเหตุผล
ครับ
ในการที่จะรู้เบื้องหน้าการเกิด เบื้องหลังความตาย
ครับ
อันหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ไม่เข้าใจเรื่องวิบากกรรมง่ายๆ
ครับ
และสิ่งที่เราติดค้างท่านผู้ชมอยู่ก็คือว่า ผมพยายามจะพูดให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพว่า ตัวท่านผู้ชมเนี่ยเป็นสถานเป็นเอ่อเป็นที่ที่สถิต ของอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้
ครับ
นะครับ ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็เราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
เป็นที่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้
ครับ
ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่า ยังมี ที่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่กับที่
ครับ
นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมหลายท่านก็ท้วงมา
ครับ
ว่าพูดแล้วก็ ละเลย ปล่อยปละละเลยไป
ไม่อธิบายต่อ
ครับ
ครับ
ผมก็บอกว่า สถานที่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้ก็คือตัวคนเนี่ย
ครับ
กับที่ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เช่นศาลเจ้าโรงเจ หรือสถานที่วัดวาอาราม ศาสนาศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องพรหมลิขิต
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามจะพูดสิ่งเหล่านี้ ให้ชัดเจนซะก่อน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องบุพเพสันนิวาสกรรมเนี่ย
ครับ
แล้วก็เลยเลยเถิดไปพูดถึงว่า ถ้าคนที่มี ความรักที่เกิดขึ้นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นบ้านร่างทรง
ครับ
จะมีความ อาถรรพ์ในชีวิตมากกว่า คนที่ไปพบรักกันที่โรงโรงค้าเหล็กอะไรเงี้ยนะฮะ
เพราะแรง
คนก็ ก็แรง
เพราะแรงครับ
อ่าเพราะว่าเราต้องการให้เห็น
ครับ
นะครับว่า สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกัน
ครับ
เราไม่ได้ออกนอกเรื่องนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังกว้างไป
ครับ
ยังไปไม่ถึงจุดนั้น ตอนนี้อาจารย์หมอลองมาเน้นย้ำสักนิดหนึ่งว่าที่สถิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้ อาจารย์หมอยอมรับไหมครับว่าตัวเองก็อาจจะ
เอ่อ ผมเองก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในตัวคนเราเนี่ยนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากเรื่องกายเรื่องจิตที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีส่วนลึกๆมากกว่านั้นอีกนะครับที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้
ครับ
ตัดสินใจคิดอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งทำอะไรบางอย่างโดยที่รู้ตัว บางอย่างทำโดยไม่รู้ตัวก็มี นะครับ นั่นมันคือคล้ายกับว่าเป็นสิ่งที่ลึกลับซับซ้อน หรือว่าอาจจะใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ในตัวเอง คราวนี้ความศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามีทั้งเคลื่อนที่ได้ และก็เคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมเองคิดว่าก็โชคดีนะครับที่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเคลื่อนที่ได้ทั้งคู่เนี่ยคงไม่เจอกันหรอกนะครับ เธอมานี่ฉันไปนู่นนะครับ
อืม
หรือว่าไม่รู้จะเจอกันที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่เป็นเรื่องของธรรมดานะครับ แต่ว่าในความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับ โดยที่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับที่เนี่ยนะครับ ผมเองก็เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมจะใช้คำว่าเหมือนกับว่ามันมีความแรง มันมีความแรงนะครับ มีความแรงศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยก็คือถ้าเป็นคนเนี่ยก็คือคนที่แรงนะครับ คนที่แรงเจอกันก็ต้องเจอในสถานที่ที่แรงๆนะครับ นั่นอาจจะเป็นไฟบังคับ ผมชอบใช้คำว่าไฟบังคับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายกับว่า เหมือนกับว่าไม่ใช่บังเอิญ ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันมากกว่าความว่าบังเอิญ นะครับ เช่นว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมปกติไม่เคยมาเลยขับรถมาเลี้ยวแวบ เลี้ยวแวบมาจอดแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ หรืออย่างบางคนมาเนี่ย วันไหนไม่มามาวันนี้ร้อยวันพันปีมาสักวันหนึ่งนะครับ มันจ้าเอ๋กันพอดี
ครับ
นะครับ หลายๆอย่างอย่างนี้เนี่ยผมเองเคยมีประสบการณ์ไม่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าเออนานๆไปไปต่างจังหวัดสักทีนะต่างจังหวัดทางด้านทางเหนือเนี่ยนะครับ เกิดนึกไงไม่รู้เลี้ยวเข้าไปในวัดแวบเลย พอเลี้ยวเข้าไปถึงรู้เป็นวันเกิดของท่านเจ้าอาวาส ที่ผมนับถือและผมลืมไปแล้วว่าเป็นวันเกิดของท่านนะครับแต่ขับรถไปในเลี้ยวเข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ครับ
อันนี้นี่ก็ ถ้าจะเรียกบังเอิญมันมันเกินไปนะครับมันมันเกินกว่าความว่าบังเอิญนะครับครับ
ครับ ครับ ก็เริ่มเข้าที่แล้วนะฮะว่า
ครับ
ตัวคน มีปราณ
ครับ
เป็นที่ที่สถิต ของอำนาจศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เสร็จแล้วอำนาจศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ถูกพา ถูกคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
พาเคลื่อนที่ไป ไหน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  อำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่สถิต ในสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ก็คือตัวคน
ครับ
ถ้าเคลื่อนที่ไปในสถานที่ที่ อำนาจศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่นั่นแต่ไม่เคลื่อนที่
ครับ
ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เช่นเป็น สถานที่เคารพบูชา ของ เทพ
ครับ
ศาลเจ้า ศาลเทพ
เป็นแม่เหล็กใหญ่
หรือเป็นพลัง ศาลนั้นศาลนี้นะครับเราก็ไม่อยากจะออกชื่อ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองซึ่งเป็นสถิตอยู่ในตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
รู้วิธี นะครับ
อืม
พาความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองที่เคลื่อนที่ได้เนี่ย ไปสู่สถานที่ที่บรรจุความศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ที่ไม่ได้เนี่ย ให้ถูกโฉลกกัน
โอ้โหนี่ต้องฟังกันดีๆเลยนะครับเนี่ย
นะครับครับ
ครับ
ให้ถูกโฉลก
ครับ
เอ้คนก็บอกเอ๊ะถูกโฉลกมันเป็นยังไง ต้องมา ฟังต่อ
ครับ
แล้วจะได้อะไร นะครับ ถ้าพาไปในสถานที่ที่ถูกโฉลก ก็หนึ่งสถานที่ตรงนั้นสมมติว่าในกอ มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง หมายถึง อำนาจของเทพองค์หนึ่ง
ครับ
นะในกอมีเทพ เอ อยู่ในตัว พาตัวเองไปสถานที่ที่เขา มีอำนาจของใครเป็นศาลเจ้าศาลเทพ
ครับ
ก็เป็นศาล เอ เหมือนกัน
ครับ
ในกอก็ได้ เอ อะไรแล้วฮะ
อ่า
เอ คู่
double A A สองตัวครับ
double A แล้ว เอสองตัวแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
แหมนี่พูดทันสมัยหน่อย
ครับ
เหตุที่ในกอไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วได้โฉลกกับตัวเองพอดีเพิ่มบุญขึ้นมาเป็นสองเท่า
ครับ
เพราะสถานที่ตรงนั้น เขาบรรจุความศักดิ์สิทธิ์ของเทพ
ครับ
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีความเหมือนกับในตัวในกอ
เกี่ยวพันที่อย่างนั้นครับเกี่ยวพัน
เกี่ยวพันกันอยู่ เช่นว่าเอางี้กันว่าที่ตรงนั้นเป็นศาลพระพิฆเนศ
ครับ
นะครับรู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์เนมหน่อย
ครับ
เป็นชื่อเสียงหน่อย
ครับ
หรือพระพรหมก็ยิ่งยิ่งรู้จักกันเยอะ
คนรู้จักกันเยอะ ครับ
อ้าวในกอพาตัวเองไปที่ศาลนั้น ได้สองแล้วนะครับ
ครับ
แต่ทุกศาลที่เป็นชื่อเทพนั้นต้องขึ้นอยู่กับผู้สร้าง
อืม
นะครับเช่นว่า
ครับ
ศาลพระพิฆเนศนี้ใครเป็นผู้สร้าง
ครับ
อาจจะผู้สร้างเนี่ยจะเป็นผู้มีฐานันดรสูง มีฐานะสูง
ครับ
แต่มีกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากับในกอไหม
ครับ
ถ้ายิ่งเกิดมีกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากับในกอด้วยในกอได้ สาม เอ
ครับสามเด้ง
เยอะ สาม สาม เอ นะฮะ
<laughs> ครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จะรู้ได้อย่างไร
ครับ
นะครับ ก็ต้องศึกษาว่า ตัวเองเป็นใคร
ครับ
พิจารณาในสมาธิให้ดี ว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจศักดิ์สิทธิ์ชนิดไหน
ชนิดไหน
ต้องดูจากอะไรครับ ต้องดูจาก หลายๆอย่างในตัว โดยเฉพาะเมื่อไม่รู้จริงๆใครจะไปรู้นะครับว่า
ครับ
บรรพบุรุษเก่าๆของตัวเอง เป็นใคร
ครับ
แล้วมาอย่างไร ไม่มีอะไรดีไปกว่า สวดมนต์
ครับ
ให้มากเข้าไว้นะครับ ทำสมาธิ ให้มากเข้าไว้
ครับ
แต่มากเท่าไหร่ ก็ยังน้อยกว่าสนทนาธรรม
ครับนี่กำลังเข้าเรื่องสามสออีกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
สามสอของเราเนี่ยแหละครับเรามั่นใจนะครับว่า
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าใครปฏิบัติตามสามสอได้
ครับ
สอที่หนึ่งคือสวดมนต์
ครับ
โดยเฉพาะพระคาถาชินบัญชร
ครับ
สอที่สองคือทำสมาธิ
ครับ
นะครับจะเป็นสมาธิแบบสมถะ แบบวิปัสสนายะก็ตีคู่กันไป
ครับ
สอที่สามคือสนทนาธรรม
เพื่อให้เกิดความรู้ทางธรรมแตกฉานขึ้น
ครับถูกต้องครับขอเน้นย้ำนิดนึงครับท่านผู้ชม
ครับ
สนทนาธรรม กับฟังธรรมนี่มีความแตกต่างกันนะครับ
ครับ
อาจารย์หมอว่าไงครับ
ครับ
อาจารย์หมอไปฟังธรรมที่วัดบ่อยไหมฮะ
เอ่อฟังธรรมไม่ค่อยได้ฟังที่วัดหรอกครับ นะครับฟังธรรมก็ฟังไปเรื่อยเพราะธรรมะคือธรรมชาติ จริงๆแล้วเนี่ยฟังธรรมเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยได้ประโยชน์แค่ไหนเนี่ยขึ้นกับตัวเราด้วย
เช่นพระท่านนั่งเทศน์อยู่บนธรรมาสน์
ครับถ้าเกิดเราฟังแล้วเราเราฟังผ่านหูซ้ายทะลุหูขวามันก็ไม่ได้เกิดอะไร
ครับฟังธรรม
นะครับ ครับแต่ว่าคราวนี้ว่าฟังธรรมกับสนทนาธรรมเนี่ยมันต่างกัน
ครับ
เพราะว่าฟังธรรมเนี่ยมันคือคล้ายกับว่า ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า one way communication ก็คือหมายความว่าเราฟังเนี่ยรับฟังอย่างเดียว
กระแสเดียว
นะครับ ไปเถียงพระไม่ได้หรอกท่านขึ้นธรรมะแต่ไปเถียงท่านไม่ได้นะครับไปโต้แย้งท่านก็ไม่ได้ผมว่าอย่างนั้นนะครับผมว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แต่สนทนาธรรมเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งที่เราได้คุยกันตอนนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์ธวัชพูดอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเออผมคิดอย่างนี้นะครับอาจารย์อาจารย์ว่าอย่างไงครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้การสนทนาธรรมคือมีการโต้ตอบนะครับและการโต้ตอบของสนทนาธรรมเนี่ยมันทำให้ความรู้ทางธรรมเนี่ย มากขึ้น แตกฉานมากขึ้น ดีกว่าฟังอย่างเดียวนะครับเหมือนกับหัวใจนักปราชญ์นะครับ
ครับ
สุจิปุรินะครับมีฟังก็ต้องมีถามนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
มีถามมีคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังธรรมกับสนทนาธรรมเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
มีความแตกต่างกัน
มีความแตกต่าง
ทีนี้ท่านผู้ชมที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่สถิตของอำนาจศักดิ์สิทธิ์มากน้อยหรือใหญ่เล็กแค่ไหน
ครับ
ก็ผ่านทางสมาธิเนี่ยครับ
ครับ
สนทนาธรรมนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็สวดคาถา
ครับ
แต่สนทนาธรรมเนี่ยให้เลือกนิดหนึ่ง เพราะว่าการสนทนาธรรมเนี่ยเยอะเหลือเกิน
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเอาบทเรียนเบื้องต้นที่สอนกันในทางศาสนา
ครับ
เช่นนวโกวาท
ครับ
นวะ ก็เริ่มต้นจาก
พระบทใหม่เลย
พระบทใหม่
นะครับ เปรียบเสมือนสอนพระบทใหม่
โอวาท โอวาทของพระบทใหม่
ครับ ครับ
ฮิริโอตปะขันติโสรจะอะไรก็ว่าไปก็สนทนาธรรมเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ในญาณทัศนะของเราเนี่ยหลายท่านก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าทำไมไม่เอาเรื่องของธรรมะที่เป็นจริยธรรมจริยศาสตร์ศีลธรรมคุณธรรมธรรมดาธรรมดามาสนทนากัน
ครับ
ทำไมเดี๋ยวก็วกเข้าเรื่องวิบากกรรม เดี๋ยวก็วกเข้าเรื่องของบุพเพสันนิวาสเดี๋ยวก็วกวกเข้าเรื่องของพรหมลิขิต
ครับ
เดี๋ยวก็วนไปถึงโอปปาติกะ
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ
แต่หาฟังยากนะครับ
หลายท่านก็บอกว่าเนี่ยรายการญาณทัศนะเนี่ยสงสัยจะเป็นรายการสำหรับพวกผีจะผีเข้าเจ้าทรงแน่ๆ
ครับ
เพราะบ่อยครั้งใช่ไหมฮะ
ครับ
เราย้ำถึงว่าคนมีองค์คือใคร
ครับ
คนมีเทพดีอย่างไร
ครับ
แต่ก็มีข้อเสียว่าต้องระวังอย่างนั้นอย่างนั้น จนกระทั่งบางแห่งนะครับเขาไปแนะนำให้ญาติหรือเพื่อนว่าให้เปิดรายการรายการเนี้ยเขานึกชื่อไม่ออกบอกรายการที่เรื่องของคนทรงเจ้าอ่ะเขาบอกงั้นนะฮะ <laughs> คนทรงเจ้าคนมีองค์
ครับ
คนมีเทพ
ครับ
ซึ่งผมฟังแล้วก็ทั้งดีใจนะครับแต่ก็ตะขิดตะขวงใจ
ครับ
นะครับมีต่างจังหวัดนะฮะเขามาหาผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยแนะนำกันไปแนะนำกันมาในหมู่บ้านก็เลยบอกว่าเออหกโมงเช้ารายการของคนทรงเจ้านี่มาแล้วอะไรเงี้ยนะ
ครับ มาแล้วครับ
ครับตอนนี้พอเรามายกเรื่องของอสิ่งที่เป็นพลังเหนือพลังอำนาจเหนืออำนาจเปรียบอุปมาอุปไมยอะไรเงี้ยคุณป้าคุณตาคุณยายต่างจังหวัดเขาชักงง
ครับ
ทำไมพรรคนี้ไม่ค่อยพูดเรื่องคนทรงคนมีองค์
อ๋อ ครับ
ทำไมองค์นี้
แฟนส่วนหนึ่งถามหา
อ่าทำไมพูดน้อยจังอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะผสมผสานกันไป
ครับ
นะครับแต่คราวนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
ว่า สิ่งที่ที่สถิต ของพลังศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ได้ ก็คือ ตัวคน
ครับ
ต้อง รู้จักสถานที่หรือที่ที่สถิตของ ความศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้
ครับ
อย่าไปสุ่มๆนะครับส่วนมากก็จะนิยมกันแบบ
ครับ
ตามๆกันไปใช่ไหมครับ
ครับ
เช่นบางคนไปศาลเจ้าแห่งหนึ่งกลับมาไม่สบายเลยนะครับ
อ๋อครับ
ไม่สบายมีนะฮะ
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปโทษเจ้า
คนอื่นเขาเขาดีกันหมด
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจจะของกับของเราเนี่ยไม่ถูก
ครับเราไม่ได้โทษเจ้าองค์นั้นนะครับ
ไม่ถูก ครับ
บางคนก็ถามว่าแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่า เอาฉันพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตในตัวฉันเนี่ยไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคลื่อนที่แล้วฉันเคลื่อนที่ไปหาเนี่ยตรงนั้นมันชงกัน
ครับ
วิธีที่จะให้รู้โดยกระจ่างเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ โดยอัตโนมัติได้ก็คือ ถ้าท่านมั่นใจว่าตัวท่านหรือตัวคุณเนี่ยเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคลื่อนที่ได้ มั่นใจให้ดีนะครับ
ครับ
แล้วสร้างความมั่นใจตัวนี้
เป็นพลัง
เป็นพลัง
ครับ
มั่นใจแล้วก็ เรียนรู้ ไม่ใช่มั่นใจอย่างเดียวแล้วก็ไม่เรียนรู้นะครับว่า
ครับ
ที่มาอยู่ในเป็นองค์ในมาเข้าเจ้ามาประทับ มาอยู่ในตัวคุณน่ะ มีที่มาที่ไปอย่างไร
อ๋อ ครับ
ซึ่งคราวก่อนๆเราพูดถึง เทพจุติ ก็คือคันธพะสี่องค์นะฮะสี่สี่ภาคดีดสีตีเป่าร้องนำทำเพลง
ครับ ครับ จุติมา
อาจุติมากับ
ครับ มาปฏิสนธิ
ทูตมรณะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น ข้อศึกษา สิ่งที่ต้องเรียนรู้
ครับ
ถูกไหมครับ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านหมั่นเรียนรู้เนี่ยท่านท่านจะเกิดอัตโนมัติจิตอัตโนมัติขึ้นมาว่า ถึงวันนี้เดือนนี้ปีนี้เนี่ย เราควรจะไปที่วัดแห่งนี้ ถึงเวลานี้อายุไขขนาดนี้ใกล้วันเกิดหรือถ้าจะไปทำบุญวันเกิด
ครับ
เราควรจะไปทำบุญวันเกิดกับหลวงพ่อองค์นี้วัดนี้
ครับ
สมมตินะครับ
ครับ
ทางในเนี่ยจะเป็นตัวบอก
อืม
นะครับ
อย่างนี้ไหมครับอาจารย์ ก็คือว่าคนที่ปฏิบัติสามสอเนี่ยคืออยากจะรู้เนี่ยอยากจะรู้สิ่งที่เราได้พูดกันสักครู่เนี่ยนะครับรู้เรื่องพรหมลิขิตของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับปฏิบัติสามสอเนี่ยทั้งในเรื่องของสมาธิสวดมนต์และก็สนทนาธรรมนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าในตัวของเราเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถจะรู้กระจ่างได้ว่าไม่ใช่ว่ามีกระเสียงกระซิบมาบอกหรือว่ามีรู้มาบอกเนี่ยเราไม่ทราบแต่ว่าอานิสงส์ของการที่เราทำสามสอเนี่ย
ไม่มีครับครับ สนทนาธรรม
ก็จะชักจูงเรา ถูกไหมครับจะชักจูงเราเนี่ยหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จูนกันได้นะครับจูนจากสถานที่แห่งหนึ่งที่ที่เราควรจะไปเนี่ยก็คือเราไปถูกที่นะครับโดยที่จะเป็นอำนาจลึกลับซับซ้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับถึงแม้เราจะไม่สามารถจะบอกระบุได้ชัดๆแต่มันต้องบังเอิญไปทางที่ดีนั่นแหละ
ครับ บันดาล
ครับ
ให้วันนั้น
ครับ
เวลานั้น
ครับ
ช่วงจังหวะนั้น สะดวก
ครับ
พร้อม
ครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาก็ตรงไปที่ศาลเจ้าไปที่วัดไปที่โรงเจ
ครับ ก็
แห่งนั้น
ครับบางวันนะอาจารย์ธวัชผมเคยขับรถไปทางไปทางสังฮีนะครับขับรถผ่านไปทางพระที่นั่งวิมานเมฆ ปกติไม่เคยไปเลยครับเนี่ย ผมขับเลี้ยวควับเข้าไปเลย วันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบกันยา
เป็นวันสำคัญของ
ครับ
สมเด็จพระปิยะ
ใช่ครับ
มหาราช
ผมก็แปลกใจมากเลยว่าผมร้อยวันพันปีไม่เคยนะอยู่ดีเกิดเลี้ยวขวับเข้าไปเลยนะครับ
นี่แหละครับ
นอกจากเลี้ยวขวับไปที่วัดแล้วเนี่ยนะครับผ่านพระที่นั่งวิมานเมฆวันที่ยี่สิบกันยาก็เลี้ยวเข้าไปเลยโดยที่ไม่มีความรู้เลยว่าวันที่ยี่สิบกันยาเนี่ยเป็นวันประสูติของท่าน
ครับ
ครับอันนี้นี่ก็ทำให้ผมเนี่ยปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องของอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับผมผมเจอเรื่องนี้เกินมากกว่าความบังเอิญ
อ๋อครับ
<laughs> ครับ
เป็น อานิสงส์ทีเดียวนะครับ
ครับ
ที่ยืนยันว่าความศักดิ์สิทธิ์ จะมา ดึง หรือพาเราไปสู่สถานที่
ครับ
ก็คือในตัวเราเนี่ยต้อง มีพลัง
ครับ
พอประมาณหรือเต็มกว่าปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นกังวลว่า แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือมีอำนาจแต่ไม่เคลื่อนที่ แล้วในตัวเราซึ่งเป็นที่สถิตของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจศักดิ์สิทธิ์แต่เคลื่อนที่ได้เนี่ยควรจะเอาตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปในสถานที่
ครับ
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แต่อยู่กับที่
ครับ
ณเวลาใด วันใด
ครับ
โอกาสใดควรไป
ครับ
ไม่ใช่ไปพร่ำเพรื่อโดย คิดว่า ไปทีเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับบารมีมากเท่านั้นไม่ใช่นะครับ
มันจะไม่ใช่เป็นความบันดาล
ครับ
ครับ
อันนี้ต้องให้เข้าใจเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆนะครับเพราะเราต้องคุยท่านผู้ชมต่อ
ครับ ครับ
เหลือเวลาอีกนิดเดียวอาจารย์หมอจะทิ้งค้างอะไรกับท่านผู้ชมครับ
ครับ ในเรื่องของเอ่อ บังเอิญและก็บันดาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเองก็คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงประสบ นะครับอาจจะนึกหรือไม่ได้นึกนะครับ
ครับ
ถ้าย้อนหลังกันไปเนี่ยผมหลายๆท่านเนี่ยคงจะนึกถึงว่าเอ๊ะฉันก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ นะครับเช่นว่าเลี้ยวไปตรงนี้ไปนี่โดยบังเอิญแทบไม่ค่อยได้ไปเลยแต่ไปนี่เกิดไปจังหวะพอดี
ครับ
วันสำคัญพอดีนะครับเป็นจังหวะสำคัญพอดีนะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่สนใจศึกษาต่อนะครับ
ครับ
บางทีเราก็อาจจะผ่านเหตุการณ์ที่สำคัญหรือว่าผ่านความรู้ที่สำคัญที่เราควรจะได้
โอกาส โอกาสที่สำคัญ
นะครับผ่านไปเลยนะครับ
ครับ
ยังไงก็ตามก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของสามสอนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะทำสามสอไม่ว่าจะสมาธิสวดมนต์หรือสนทนาธรรมเนี่ยนะครับยังไง ให้มั่นใจไว้เลยว่าดีแน่
ครับ
นะครับ
แล้วเราจะได้คุยกันต่อนะครับ
ให้มั่นใจว่าดีแน่ครับ
ครับเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ติดตามสนสงสัยก็ติดต่อเรามาตามโทรศัพท์ที่ข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วเรายินดีที่จะให้ข้อคิดกับท่านครับครับเราคงต้องกราบลาท่านผู้ชม ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยยังไงอย่าลืมติดต่อมาทางโทรศัพท์ ที่เราให้ไว้นะครับข้อคิดเห็นก็ได้นะครับข้อติก็ได้ครับชมก็ยิ่งดีครับงั้นเรากราบสวัสดีท่านนะครับ
ครับ
ครับกราบสวัสดีครับ
ณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกรรมกรรมเก็บกฎ ยี่สิบเจ็ดตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเออ